สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEEET social game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปที่สอนการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปที่มันผ่านมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงพูดเบากว่าเสียงในเกมนะครับ ก็เลยมีคนแนะนำนะครับ บอกว่างั้นปิดเสียงเกมไปเลยครับ คราวนี้พอปิดเสียงเกมมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะ มันจะมีแต่เสียงพูดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเอฟเฟกต์เสียงเบาๆให้ละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับอาจจะไม่ได้มาเล่นเกมมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าจะมาสอนวิธีการเช็คมูลค่าของเหรียญ MST นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เราใช้ earn ในเกมเนี่ยแหละครับ และเราจะแลกออกไปเป็นเหรียญคริปโตอื่นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องไปที่หน้าเว็บของเขาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไปที่หน้าเว็บของเขานะครับ เป็นเว็บไซต์ MEEET นะครับ meeet.xyz นะครับ ก็คือ M แล้วก็ E 3 ตัวนะครับ แล้วก็ T แล้วก็ .xyz นะครับ นี่ครับ มาหน้าแรกเลยนะครับ ตรงข้างล่าง Download Now เนี่ยนะครับ จะมีมูลค่าของเหรียญอยู่นะครับ ซึ่งณราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือ 1.056 USDC นะครับ นั่นแปลว่า 1 เหรียญ MST จะมีมูลค่าประมาณแล้วกันนะครับ ประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ เพราะนั้นเทียบง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าดอลลาร์ปัจจุบันอยู่ที่ตอนนี้ราคาดอลลาร์ลงมาหน่อยนึงแล้วนะครับ ประมาณสัก 34 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเอาง่ายๆเลยครับ 1 เหรียญ MST ครับ จะเท่ากับ 34 บาทไปเลย อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเช็คที่หน้าเว็บได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเทรดในเกมเนี่ยนะครับ มันก็จะเทรดด้วยมูลค่าเท่านี้นะครับเนาะโอเค ก็อันเนี้ยเป็นวิธีการเช็คง่ายๆเลยครับ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะครับ ที่หน้าแรกเลยจะมีราคาบอกเลยนะครับ ซึ่งราคาเหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับที่ประมาณ 1 ดอลลาร์กว่าๆเนี่ยเป็นราคาเหรียญตั้งแต่ตอนเปิดเกมแล้วนะ เมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งมาถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยเกมเปิดมาประมาณสัก 3 เดือนละ นะครับ ราคาก็ยังประมาณนี้อยู่เลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากเลย 3 เดือนเนี่ยราคามูลค่าเหรียญ ไม่ได้ลดลงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นคิดว่าน่าจะลดลงไปเยอะกว่านี้แล้ว บางเกมเนี่ย ถ้าเปิดมา 3 เดือนอย่างเงี้ยนะครับ เผลอๆอาจจะลดลงไปครึ่งหนึ่งละ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมถึง ลดไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ราคามันลงน้อยมากเลยหรือแทบจะเท่าเดิมเลย นะครับ จริงๆดูผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจริงๆเนี่ยที่สมัครนะไม่ได้พูดถึงที่เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับ ไม่ได้พูดถึงผู้เล่นที่ Active นะ ผู้เล่นที่ Register หรือสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับ ประมาณ 58,000 คนเองนะครับเนี่ยดูจากตรงนี้ได้เลยครับ นะครับที่หน้าเว็บเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า Register User เนี่ยนะครับ 50,000 กว่าคนเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากเลยนะ อันนี้คือเฉพาะที่สมัครนะ แต่ที่เล่นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึง 50,000 ถูกไหมครับ ไม่ถึง 50,000 เพราะนั้น มันเหมือนเป็นสังคมเล็กๆเองครับ เกมนี้เป็นสังคมเล็กๆเอง นะครับ เพราะนั้นคนที่จะมาแย่งกันขุดเหรียญตอนนี้มันยังน้อยอยู่นึกออกไหมครับ แล้วถามว่าทำไมมันถึงน้อย ก็ดูการตลาดของเขาดีครับ ถามว่าเกมนี้คนรู้จักเยอะไหม เชื่อว่าคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ เกมนี้การตลาด ของเขาก็คือใช้วิธีการ เหมือนชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ เขาไม่ได้มีการโปรโมทอะไรในเว็บไซต์หรือว่าใน YouTube หรืออะไร นะครับ ก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยแหละ User ก็คือ ชักชวนกันเองแหละเข้ามา ยิ่งตอนที่เป็นแบบ Closed Beta นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาเล่นได้เนี่ยจะต้องมี โค้ด ก็คือ Activation code เนี่ยนะครับจากคนที่เคยสมัครอยู่แล้ว นะครับ ต้องขอโค้ดจากเขา ถ้าไม่มีโค้ดจากเขาเนี่ย ถ้าไม่มีโค้ดตรงนี้คือเล่นไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยการตลาดเขาเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบปิดมากเลย นะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าทำไมราคาเหรียญมันไม่ได้ไปไหนเลย มันไม่ได้ลดลงไปไหนเลยครับ เรามาดูจริงๆเข้าไปอ่านใน white paper ก็ได้นะครับวิธีเข้า white paper นะครับ ขึ้นไปบนสุดเลย นะครับ ขึ้นไปบนสุดเลย นะ เนี่ยนะครับ ตรงเมนูด้านบนนะครับ จะมีคำว่า home คำว่า how to play คำว่า white paper อยู่ใช่ไหมครับ เข้าไปเลยครับ หรือถ้าเกิดจะใครไม่ต้องการที่จะอ่าน white paper ทั้งเล่มนะ ไปอ่านที่ light paper ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเขาจะสรุปย่อๆมา แต่ว่า จริงๆ อยากให้คือแนะนำเลยนะ อยากให้ไปอ่านใน white paper ดีกว่านะครับ เนื้อหาจะค่อนข้างครบเลย นะครับลองเข้าไปดูใน white paper นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีบอกรายละเอียดหมดเลยในการเล่น นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้กันนะครับ ขอกลับไปที่หน้าเดิมก่อน นะ มาพูดถึงว่า ทำไมเนี่ยเหรียญ MST ถึงไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ มาดูตรงนี้ครับ ส่วนของล่างๆเลยนะครับ เขาจะบอกวิธีการ burn เหรียญอยู่ เดี๋ยวมากลับมาพูดถึง roadmap กันนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่หน้า Whitepaper นิดนึงนะครับ สรุปมันอยู่หน้านี้ครับ มันอยู่หน้า Whitepaper นะครับ ตรงนี้จะเป็น ตรงที่เขียนว่า Game System เนี่ยนะครับ จะเป็นTokenomics ด้วยนะครับ ของเกมนี้ก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ มันมีในเรื่องของรายละเอียดของเกมอยู่นะครับ เรื่องของการ burn เหรียญอะไรด้วยนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ โอเค ขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่า Token Burning นะครับ ถามว่าเหรียญเนี่ยมันจะถูก burn เนื่องจากอะไรนะครับ มันจะแบ่งเป็น2เหรียญใช่ไหมครับ เกมนี้ก็คือมีเหรียญ MST ที่เรา earn ได้ในปัจจุบันก่อน แล้วก็มีเหรียญ MMT นะครับ ที่จะ earn ได้ในอนาคตนะครับ เหรียญ MMT นะครับ ในหน้านี้นะครับ มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ แต่ถ้าในเกมมันจะเป็นออกเป็นสีเงินๆนะครับ แล้วก็เหรียญ MMT นะครับ ในนี้จะออกเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมครับ สีเหลืองๆทองๆเนี่ย ในเกมก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับ เหรียญ MM เหรียญ MST นะครับ จะ burn ก็เวลาเราส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับ ก็ถูก burn ไปด้วยนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ค่อยส่งของขวัญกันใช่ไหม แต่ว่าส่งได้นะ เดี๋ยวจะไปบอกครับว่าส่งตรงไหน เดี๋ยวตอนอยู่ในเกมนะ เดี๋ยวจะบอก แล้วก็การที่เราจ่ายอะไรเข้าไปในเกมเนี่ยนะครับ เราจะต้องเสีย MST ด้วยนะครับ แล้วก็การ repair ของตัว farmer ของเราเนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเก็บ MST ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเหมือนตัวละครของเราเนี่ย มันก็จะเสื่อมค่าไปเรื่อยๆ เราจะต้องทำการซ่อม ซ่อมตรงนี้ก็จะใช้ MST จำนวนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันลดได้นะ มันสามารถลดมูลค่าของ คือมูลค่าที่จะต้องใช้ต่อครั้งได้นะครับ มันมีวิธี up level อยู่นะ แล้วก็การปลดซ็อกเก็ตอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้ แล้วก็การเปิด กล่องนะครับ การเปิดกล่องของขวัญเนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การอัพเลเวลอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็ต้องใช้เหมือนกัน แต่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แนะนำว่าให้อัพเลเวลดีกว่านะครับ เลเวลจะตันที่ 30 นะครับ โอเค แล้วการ boosting กล่อง อย่างเช่นสมมุติเราต้องการที่จะเร่งเวลาอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะ burn ได้นะครับ คือมันจะใช้ MST ส่วนหนึ่งด้วย สมมุติเราจะเร่งแบบอย่างเช่นปลูกพืชอย่างเงี้ย แล้วเราต้องการให้มันเสร็จเร็วๆ แทนที่จะต้องรอเวลา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเร่งให้มันเสร็จเร็วๆก็ได้ โดยที่เราต้องเสีย MST ไป เนี่ยตรงนี้คือการ burn อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มีเรื่องของการ minting ด้วย การ minting ก็คือการผสมพันธุ์นั่นแหละนะครับ เราเอาตัว NFT เนี่ย2ตัวมาผสมกันนะครับ มันก็จะต้องใช้เหรียญ ณ ปัจจุบันเนี่ยยังใช้เหรียญ MST อยู่ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยตาม Whitepaper เนี่ยจะใช้ 2 เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญ MST กับเหรียญ MMT นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งกันยังไง เดี๋ยวต้องดูในอนาคตนะครับ เขาจะประกาศออกมานะครับ แล้วก็การอัปเกรด Equipment นะครับ ซึ่งแพ็กปัจจุบันเนี้ยนะครับ พวก Equipment มาแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูในเกมได้นะครับ ก็จะทำให้อัพพวกค่า ability ต่างๆนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็คือการ burn เหรียญทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการ burn เหรียญวิธีการ burn เหรียญเยอะมากเลยนะ มันทำให้คนที่เขาเล่นเนี่ย ณ ตอนนี้เขายัง earn เหรียญได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เขาก็จะเน้นการอัพเลเวล เน้นอะไรพวกนี้เก็บ stat พวกนี้เยอะๆนะครับ มันทำให้ในอนาคตเนี่ยเขาจะได้ตัว MST เยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือผู้เล่นยังน้อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเองเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียตัว MST อะไรเยอะนะครับ ประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายตัวละคร NFT เนี่ยหรือกล่องเนี่ยนะครับได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะมาช่วงทำมินิ NFT เนี่ยนะครับที่ลดราคาลงอ่ะ อันนี้จะได้เยอะอีกพอสมควรเลยครับนะโอเคนะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะเป็นตัว MMT Tokenomics นะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยเหรียญเนี้ยมันยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ เอานี้ผ่านไปก่อนนะครับอันนี้เป็น Tokenomics แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือเราซื้อตัว Farmer ใช่ไหมครับ หรือ NFT ของเรานั่นแหละ ในแอปหรือใน Marketplace เนี่ยนะครับ แล้วก็จะ earn เหรียญได้ถูกไหมครับ จะมี earn เหรียญอยู่ 2 เหรียญก็คือเหรียญ MST กับเหรียญ MMT นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป swap เป็นเหรียญ USDC ก็ได้ หรือไปเหรียญอื่นๆก็ได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัว เหรียญ MMT เนี่ยนะครับ ในเนี้ย ถ้ายังใช้กฎเดิมอยู่นะครับ ก็คือจะได้ก็ต่อเมื่อตัว Farmer เนี่ยต้องอัพไปถึงเลเวล 30 ก่อนนะครับ ซึ่งกว่าจะ 30 ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าต้องเก็บ เยอะมากเลยนะครับ เก็บเหรียญเยอะมากเลย ถ้าเกิดจะไม่ถอนเลยเนี่ย นะครับ น่าจะใช้ประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะได้นะ เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะได้ นะ โอเค ไปดู Whitepaper นิดนึงละกันนะครับ หน้าที่สำคัญเนี่ยที่อยากจะให้ ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ ก็คือ ตรง Game Element เนี่ยนะครับ ในส่วนที่เป็นการทำภารกิจนะครับ จริงๆเคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าการทำภารกิจเนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือOrder Board นะครับ แล้วก็ Business Men นะครับ แล้วก็ Air Balloon ใช่ไหมครับ แต่จริงๆเขามีการจัด ลำดับ EXP อยู่นะครับ ว่าอันไหนได้เยอะได้น้อยนะครับ อย่างเช่นการที่ เรา ปลูกพืชแล้วเราก็เก็บเกี่ยวเนี่ย เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ใช่ไหมครับ เขาจัดอันดับ อยู่ถือว่าอยู่ในเกรด D-Dog ละกัน นะครับ อย่างในเนี้ยหน้าเนี้ยเกมเขาบอกว่าอยู่ในเกรด D-Dog นะครับ ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นการเก็บ พวก Product จาก Animal นะครับ พวกไก่ พวก หมู พวกวัว นะครับ จัดอยู่ในเกรด C ครับ แล้วก็ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวก ในนี้เขาบอกว่าเป็น Factory ก็คือเหมือน ตามร้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโยเกิร์ต การทำแฮมเบอร์เกอร์ หรืออะไรพวกนี้นะครับ จะจัดอยู่ในเกรด B ครับ B boy นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Order Board นะครับ เราเสร็จภารกิจเนี่ย นะครับ เราจะได้ EXP นะครับ จัดอยู่ในเกรด A ครับ ถัดไปนะครับ ก็เป็นพวกภารกิจ ของ Businessman นะครับ อันเนี้ยจะจัดอยู่ในเกรด A บวกครับ และสุดท้ายครับที่ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือบอลลูนครับ บอลลูนนี่อยู่ในระดับ เกรด S เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะเน้นในเรื่องของการส่ง บอลลูนนะครับ พยายามส่งให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเขามีเวลา delay อยู่นะ ในการที่บอลลูนจะมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามันมีอะไรที่จะต้องผลิตนะครับ ก็ผลิตรอล่วงหน้าได้เลยนะครับ นะ โอเคลองกลับเข้าไปดูในเกมนิดนึงนะครับ จะให้ดูว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อน เข้าไปล็อกอินนิดหนึ่งนะครับ มา โอ้พอดี5 ทุ่มพอดีนะครับ ก็ หมุนวงล้อเลยแล้วกันนะครับ โอ้ได้ตะปูอีกแล้วครับ ตะปูนี่ได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตะปูผม34นะ สกรูผมอะหรือน็อตเนี่ย20เลยนะ ดูดิ เดี๋ยวพอผมจะอัปเกรดนะ อัปเกรดของ โกดังผมเนี่ยนะครับ ดูดิ <laughs> คือตะปูนี่เกินไปไกลมากนะครับ แล้วก็รองลงมาคือสกรูใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือไม้นะ ไม้ได้น้อยมากเลย ได้ยากมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเก็บไม้ไว้ดีๆนะครับ อย่าขายนะ พวกนี้อย่าขายนะ โอเค คราวนี้บอลลูนผมยังไม่มานะครับ แต่ว่าเราสามารถเข้าไปดูได้นะ ก็คลิกไปเลยครับ นะครับ แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกบอลลูนจะมาอีกประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ โดยที่ บอลลูนเนี่ยต้องการอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องการอันนี้ครับ ทาร์ตไข่นะครับ หรือ egg tart เนี่ยนะครับ ใช้ 6 นะครับ แล้วก็ตัว crisps นะครับ ขนมเนี่ยจากร้านขนมเนี่ยนะครับ ใช้ 3 นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นสตรอเบอรี่ไอศครีมนะครับ ตัวนี้ใช้ 3 เหมือนกันนะครับ ก็ผลิตรอได้เลยครับ อย่างเงี้ย แต่ว่า บางอย่างก็ยากนะ อันนี้ผมผลิตรอแล้ว คลิปก็เก็บมาอีกหนึ่งอัน ดูซิผลิตได้ไหมผลิตไม่ได้ค่ะ มันฝรั่ง นะครับขาดมันฝรั่ง ต้องรอ potato เนี่ยนะครับ ดูก่อน ดูอย่างอื่นก่อน มีอะไรอีก ผลิตอะไรรอดี ตัวสตรอเบอรี่ไอศครีมนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงครึ่งเลยนะ กว่าจะผลิตเสร็จนะครับ ก็ไปร้านไอติม ขาดสตรอเบอรี่อีกนะครับ ใช้ชีสแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ เราไปเก็บสตรอเบอรี่ เก็บทีละอันก็ดีครับ เพราะว่าจะได้ไม่เต็มนะโกดังมันจะเต็มง่ายมาก ถ้ากด เป็นแบบ harvest แบบนี้นะครับ มันจะเก็บทีเดียวเลย คราวนี้คลังก็จะเต็มนะครับ ไปผลิตได้ ปึ๊บแล้วพอรอ ผลิตรอเลยนะครับ ผลิตได้ไหมผลิตได้ผลิตรอไว้เลยครับ คราวนี้ มันจะค่อนข้างมีเวลาพอสมควรนะครับ ประมาณ 10 กว่าชั่วโมงเนี่ย เพราะนั้นก็เดี๋ยวไปส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะนั้นพออยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆในคลังผมมีอยู่เดี๋ยวนะ เวลาดูนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้ เราจิ้มค้างไว้นะ แล้วเขาบอกว่า in the barn เนี่ยนะครับ มีอยู่ 2 แสดงว่าในคลังเรามีอยู่ 2 แล้วนะครับ ก็เราผลิตอีกแค่ 1 ก็จะครบแล้วถูกไหมครับ แต่ผมผลิตเผื่อไว้แล้ว นะผลิต 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4 ก็ เหลือ 1 เนาะ คราวนี้อันนี้คลิปเนี่ยไม่พอ นะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่ม นะครับ ส่วน egg tart นี่ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ มันผลิตแป๊บเดียวครับ 10 นาทีเสร็จ ข้าวใช่ไหม ผลิตก่อนปลูกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บ วัวนิดนึงนะครับ ให้อาหารวัว ไข่ไก่ครับ ข้าวน่าจะไม่พอครับ แล้วก็เนื้อหมูเนี่ย เต็ม ปูต้องเก็บทีหลัง เนี่ยครับ โกดัง เก็บได้310นะตอนนี้305ไปแล้วครับ อาจจะต้องขายพวกตะปูไปด้วยนะ จริงๆไม่เคยขายนะครับกะว่าจะเก็บไว้พวกนี้สำคัญมาก ข้าวเนี่ยต้อง ปลูกไว้เยอะๆหน่อยครับ คือมันใช้มันปลูกแป๊บเดียวก็จริงครับแต่ว่ามันใช้เยอะนะ โอเค ผลิตทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ คลิปนี้คงจะ มาพูดเท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆหลักๆก็แค่จะมาบอกวิธีการเช็ค เหรียญราคาเหรียญ MST นะครับว่าเช็คยังไงก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไปที่หน้าเว็บนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับณปัจจุบันนะครับราคาเหรียญก็อยู่ที่ 1 MST เท่ากับประมาณแล้วกันประมาณ1ดอลลาร์นะครับง่ายๆเลยเนาะ โอเคงั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ